มาดูที่ทางตลาดหุ้นไทยนะคะ ช่วงนี้ยังคงมีความผันผวนสูงนะคะ เพราะว่าปัญหาหนี้ในยูโรโซนตอนนี้ยังเป็นประเด็นอยู่ รวมไปถึงปัญหาการเมืองของเขานั้น
ครับ
ยังคงเป็นประเด็นที่กดดันการแก้ไขปัญหาในยูโรโซนด้วยนะคะ ตลาดหุ้นไทยช่วงปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ช่วงท้ายๆเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าก็ rebound ไป rebound มานะคะ ปิดในแดนลบลงมาค่อนข้างจะแรง
อืม
13.32 จุดนะคะคุณผู้ชม ปิดที่ 1,171.23 จุด มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ 33,300 ล้านบาทนะคะ นักลงทุนต่างชาติค่ะ เทขายออกมา 172 ล้านบาทนะคะ ช่วงนี้ก็สลับซื้อสลับขายกันไปนะคะสำหรับนักลงทุนต่างชาติ ตลาดหุ้นไทยเช้านี้เปิดตลาดนะคะ rebound ในแดนบวกได้แป๊บๆเท่านั้น ล่าสุดรู้สึกว่าจะย่อตัวลงมาอยู่แดนลบซะแล้ว
ทั้งที่หลายๆสำนักนะครับบางนักวิเคราะห์นี่บอกว่าน่าจะสามารถ rebound ได้พอสมควร เนื่องจากเมื่อวานนี้เห็นว่าแนวรับ 1,150 จุดเนี่ยเอาอยู่ แต่ไปไปมาๆครับบวกได้ไม่นานก็พลิกกลับมาอยู่ในแดนลบนะครับโดยปรับลดลงมาประมาณ 3 จุดแล้วนะครับ5อันดับหลักทรัพย์ช่วงเช้าวันนี้นะครับดูเหมือนว่าจัสมินเนี่ยจะมาเป็นอันดับ 1 ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ3บาท14 สตางค์ตามมาด้วยปตท.ครับย่อตัวลง 1 บาทแอดวานซ์ขึ้นมา 1 บาทไทยพาณิชย์ลดลง 50 สตางค์กสิกรไทยลดลง 50 สตางค์เดี๋ยวพาไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับในช่วงที่ภาวะการซื้อขายผันผวนเหลือเกินนักลงทุนควรจะมีกลยุทธ์อย่างไรอยู่ในสายกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตคุณพิชัย เลิศสุพงศ์กิจคุณพิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโมนาและคุณธนวัลครับ
ค่ะ คุณพิชัยแนวโน้มตลาดหุ้นไทยจะลงต่อไหมคะ
น่าจะเริ่มยืนสร้างฐานได้นะครับหลังจากปรับตัวลงมาต่อเนื่องกัน 6-7 วันทำการนะจริงๆตั้งแต่ทราบผลการเลือกตั้งในกรีซแล้วก็ใน ฝรั่งเศสนะครับที่พอการเมืองสลับขั้วปั๊บเนี่ยตลาดก็มีการปรับพอร์ตทั่วโลกเลยนะครับผมคิดว่าเราได้สะท้อนปัจจัยลบไประดับหนึ่งแล้วตัวดัชนีราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมารวดเร็วมากนะครับจากที่พีคไป 1,247 จุดเนี่ยไหลลงมาเร็วก็ได้สังเกตว่าการไหลรอบนี้เนี่ยนำโดยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์เช่นพลังงานปิโตรเคมีนะครับเนื่องจากมีความกังวลว่าวิกฤตที่ในยุโรปเนี่ยจะกดดันทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยขยายตัวช้าลงฟื้นตัวช้าลงนะครับก็มีผลทำให้ความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยชะลอลงด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ย เงินบาทที่อ่อนลงอย่างรวดเร็วเนี่ยก็สร้างความกังวลว่าจะทำให้ ผู้ลงทุนต่างชาติที่ซื้อสุทธิไว้ประมาณ 100,000 ล้านสำหรับรอบนี้นะครับนำเงินออกนะจึงทำให้มีการปรับพอร์ตขายหุ้นที่ผู้ลงทุนต่างชาติถืออยู่เยอะเนี่ยออกมาเช่นในกลุ่มธนาคารหรือแม้กระทั่งในกลุ่ม พวกสื่อสารซึ่งเป็นหุ้น defensive ในบ้านเรานะครับได้รับผลกระทบน้อยจากการที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะชะลอตัวลงนะครับก็เรียกว่าเรื่องกรีซเรื่องยุโรปเนี่ยอยู่ในราคาไปพอสมควรนะครับแล้วก็ได้ทดสอบตรงบริเวณแนวรับ 1,100 กับ 50 จุดเมื่อวานนี้นะครับแต่สามารถกระเตื้องขึ้นมาปิดได้แต่สังเกตดูแม้วันนี้จะมีข่าวบวกเรื่อง GDP ญี่ปุ่นไตรมาส 1 โต 4.1% ดีกว่าที่ตลาดคาดรวมถึงการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นในช่วงไตรมาส 3 แต่ปรากฏว่าบวกได้แป๊บเดียวก็ย่อกลับลงมาอีกนะครับ แต่ก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ ความผันผวนลดลงนะครับบวกลบน่าจะสัก10จุดเท่านั้นครับไม่เกิน
ครับ
ค่ะ
นี้ครับ
แสดงว่าแนวรับ 1,150 เนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะหลายๆตัวลงมาเร็วเหลือเกินจนเริ่มน่าสนใจละหลายๆตัวเนี่ยปันผลขึ้นมาเกิน 6% แล้วครับงั้นถ้าจะลงต่อจากจุดนี้แล้วกระแสเงินสดก็ดูมีความมั่นคงด้วยนะครับงั้นหุ้นพวกนี้เวลาถอยลงมาน่าจะเป็นจังหวะของการทยอยซื้อมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะตัวที่ดูน่าสนใจในช่วงนี้ที่คุณพิชัยว่าเริ่มที่จะน่าสนใจแล้วนี่มีตัวไหนแนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อครับ เราแนะนำให้ดูพวกกลุ่ม defensive นะครับที่ไม่ผันผวนตามความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอตัวลงมากกว่าที่เคยประเมินไว้
อืม
รวมถึงถ้าให้ดีเนี่ยเป็นหุ้นในประเทศนะครับก็น่าจะปลอดภัยขึ้นเช่นกลุ่มมือถืออย่าง InTouch DTAC Advance พวกนี้ปันผลเนี่ยระดับแถว 6% นะครับ หรืออย่างในกลุ่มอาหารอย่าง CPF นะหรืออย่าง พวก ที่เป็นธุรกิจที่เห็นชัดๆว่ามันโตได้เรื่อยๆนะครับอย่างกลุ่มโรงพยาบาล พวกนี้ยังรอได้นะครับเนื่องจากราคายังถอยน้อยหรืออย่างตัว
ค่ะ
เหมราชนะครับที่โรงไฟฟ้าเนี่ย ขนาดใหญ่ที่ก็ถือหุ้นอยู่ 35% จะเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์แล้วในเดือนพฤษภาคมรวมถึงยอดขายที่ดินในนิคมโซนตะวันออกก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสจะเข้าไปถือหุ้นในโรงไฟฟ้าขนาดเล็กอีก 6-7 โรงนะครับราคาหุ้นตอนนี้อยู่ 2.92 2.94 เป็นต้นนะครับจริงๆมีหุ้นหลายตัวที่เริ่มดูน่าสนใจเพียงแต่ว่าการเข้าซื้อเนี่ยแม้ว่าเป็นลักษณะการทยอยไม่ต้องเข้าไม้เดียวครับ
ครับส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติก็เลี่ยงไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะซื้อตอนลึกเท่านั้นนะเช่น
อืม
ในกลุ่มพวกธนาคารใหญ่3แห่งแรกนะครับ ตัวกลุ่มพลังงานปิโตรเคมียังมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะครับยังไม่จำเป็นต้องเร่งรีบครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คะสวัสดีค่ะคุณพิชัย
ขอบคุณครับ
เลิศสุพงษ์กิจนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบล.ธนชาตค่ะคุณผู้ชมแนวรับที่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งที่สุดตอนนี้1150ยังคงสามารถที่จะรับอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าหุ้นนั้นลงมาค่อนข้างจะแรงหลายตัวเดี๋ยวก็พอที่จะมีจังหวะเข้าไป
อืม
ซื้อเก็งกำไรได้ แต่ก็ต้องค่อยๆทยอยซื้อนะคะอย่าไปตั้งไม้ยาวมากนักนะคะค่อยๆทยอยซื้อเผื่อว่าโอกาสจังหวะลงมากกว่าเดิมเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวมากนะคะ
ครับ
มาดูตลาดหุ้นต่างประเทศต่อกันเลยนะคะ ไปดูที่ดาวโจนส์กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม ปรากฏว่าปรับตัวลดลงติดต่อกัน 3 วันทำการเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ายังคงกังวลกับ การแก้ไขปัญหาวิกฤตหนี้ในยูโรโซนนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้มีรายงานอีกนะคะว่าชาวกรีซเนี่ยได้มีการพากันไปถอนเงินฝากจำนวนมากในธนาคาร ประเทศกรีซนะคะทำให้บดบังปัจจัยบวกอีกหลายหลายปัจจัยเลยนะคะ ดาวโจนส์ลงมา 33.45 เมื่อคืนนี้ NASDAQ ลงมา 19.72 S&P ลงมา 5.86 ฝั่งยุโรปค่ะ FTSE ลงมา 32.37 CAC บวกสวนทางขึ้นไป 9.40 นะคะ DAX ลง 16.80 ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้หลายตลาดเปิดแดนบวกนะคะนิเคอิโตเกียวค่ะบวกขึ้นมา 3.63 สิงคโปร์บวก 14.08 ค่ะฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 46.66 เวสไต้หวันบวกขึ้นมา 54.22 มะนิลาบวก 29.27 อินโดนีเซียลงไป 65.15 มาเลเซียบวกขึ้นมา 8.71 นะคะ โซลบวก 5.20 มาดูทิศทางราคาน้ำมันดิบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ปรากฏว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในตลาดไนเม็กซ์นะคะลงมา1เหรียญ17 เซนต์ล่าสุด ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะยืนที่ 92 เหรียญ81 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ ราคาของบ้านเราก็เลยประกาศลดลง มีผลตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทองคำค่ะในตลาดโลกปรากฏว่าหลังจากที่หลุดแนวรับสำคัญที่ 1,550 เหรียญต่อทรายออนซ์แล้วลงไปที่ 1,530 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะเมื่อคืนนี้ตีขึ้นมายืนที่ 1,544 เหรียญได้ ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,550 นะคะ ทองคำบ้านเราเช้านี้ก็เลยขยับขึ้นมาอีก100 บาทค่ะนะคะหลังจากที่ลงไปหลายวันล่าสุดทองคำแท่งรับซื้อ 22,950 ขายออก 23,050 รูปพรรณรับซื้อ 22,618 ขายออก 23,450 นะคะ ทิศทางบาทไทยเช้านี้เปิดตลาดแข็งค่าค่ะที่ 31 บาท 63 36 สตางค์ถึง 42 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะจากเมื่อวานเย็นปิดไป 31 บาท 47 สตางค์ถึง 49 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
พูดถึงเรื่องของการลงทุนแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับจะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินดีๆมาแนะนำรวมถึงคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะได้เพื่อนเอาไว้ช่วยหน่อย เวลาวางแผนทางการเงินเนี่ยรู้สึกมันยาก เวลาก็ไม่ค่อยมีจะใช้อะไรยังไงดีนะครับ ช่วงหน้ามีคำแนะนำดีๆมาฝากครับ